คอนโด ห้า นาทีถึง เอ็ม อาร์ ที ห้วยขวางอยากรู้ละสิที่ไหน
ที่นี่คือรัชดาซิตี้ สิบแปด ขนาดห้อง ยี่สิบเก้า ตารางเมตร
แบ่งพื้นที่แยกเป็น หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องนั่งเล่นหนึ่ง
และ ห้องน้ำ
ห้องนั่งเล่นมีพื้นที่แบบออกกำลังกายโยคะได้เลยแกโต๊ะวางทีวีไม่พูดไม่ได้
แอะ
เก้าอี้นั่งทำงานคือเลิศนอนดูทีวีไม่ต้องไปแย่งกันบนโซฟาแล้ว
เอ็น
หรือใครอยากนอนดูทีวีบนเตียงก็เปิดที่กั้นไปเลยแก จะอยู่คนเดียวหรือสองคนก็มีพื้นที่ของใครของมันผ้าม่านเราก็ให้มาสองชั้นแถมป้องกันแสง
มัน
ยู วี ได้ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ระเบียงก็คือติดตะข่ายป้องกันความปลอดภัยสุดๆ
ระ
คือทั้งห้องแทบไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มแล้ว ลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลย
ที่สำคัญที่สำคัญ
เรื่องเดินทางคือชนะทุกอย่าง ห้า นาทีถึง เอ็ม อาร์ ทีห้วยขวาง
สิบนาทีถึงเดอะสตรีทรัชดา
ห้า นาทีถึงเซ็นทรัลลาดพร้าวและเซ็นทรัลพระรามเก้ารัชดาว่าของกินเยอะแล้ว
อยู่
แต่รอบคอนโดคือครบเวอร์เซเว่น
เซ
ร้านอาหารตามสั่ง ร้านขายยา ร้านซักผ้าอะครบปะล่ะ ความปลอดภัยไม่ต้องพูดถึง เข้าออกด้วยคีย์การ์ด
มีรปภ.ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปลอดภัยหายห่วง ยังไม่พอ ผ่อนแค่เดือนละหกใบเทาทุกคน เงินเดือนหมื่นห้าก็ยื่นกู้ได้แล้วอ่ะแม่ ดีขนาดนี้ไม่สนใจได้หรอ ไม่อยากหลุดรีบทักหา Fyne Estate เลย